สวัสดีค่ะพี่ๆนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะในชั่วโมงภาษาไทยพบกับครูดวงแก้ววงวิเศษนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำวิเศษนะคะ คำวิเศษหมายถึงคำที่ทำหน้าที่ขยายความหมายของคำกริยาให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ส่วนใหญ่มัก ปรากฏหลังคำกริยาเช่นลมพัดแรง คำว่าแรงนะคะเป็นคำวิเศษขยายกริยาคำว่าพัด ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะปรากฏอยู่หลังคำกริยา ต่อไปนะคะแมวสนมากคำว่ามากนะคะเป็นคำวิเศษขยายกริยาคำว่าสน ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะมักจะปรากฏอยู่หลังคำกริยาอ่ะตัวอย่างต่อไปนะคะ นกบินเร็ว คำว่าเร็วนะคะคำว่าเร็วเป็นคำวิเศษนะคะ ขยายกริยาคำว่าบินให้ชัดเจนยิ่งขึ้นมักปรากฏหลังคำกริยา นะคะชนิดของคำวิเศษ เรามาดูกันนะคะมีทั้งหมดสี่ชนิดนะคะ คำวิเศษชนิดที่หนึ่งนะคะ เป็นคำวิเศษสามัญ ชนิดที่สองนะคะคำวิเศษเฉพาะ ชนิดที่สามคำวิเศษบอกเวลา ชนิดที่สี่คำวิเศษแสดงคำถาม นะคะ เรามาดู ชนิดที่หนึ่งกันเลยนะคะคำวิเศษสามัญหมายถึงคำวิเศษที่สามารถขยายกริยาได้ทุกตัว โดยทั่วไปตัวอย่างก็จะมีคำว่ามาก น้อยเร็วช้า โดยดีที่สุด เก่งแน่นอนอยู่ในประโยคนั้นๆนะคะเรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยน้องน่ารักมาก ครูใจดีมากพี่ปวดท้องมาก อันนี้คือคำว่ามากนะคะคำว่ามากนั้นเป็นคำวิเศษสามัญที่ขยายคำกริยาได้ทุกตัวนะคะ ต่อไปคำวิเศษชนิดที่สองก็คือคำวิเศษเฉพาะ หมายถึงคำวิเศษที่ขยายกริยาเฉพาะคำใดคำหนึ่งเท่านั้น ในประโยคนะคะก็จะมีตัวอย่างเช่นจี๊ดแจ๋ตุตะ จั๊วหนึบชาปีเฟยนะคะ ตัวอย่างเช่นมะยมเปรี้ยวจี๊ด จี๊ดเป็นคำวิเศษเฉพาะนะคะที่ขยายคำกริยาคำว่าเปรี้ยวได้เท่านั้นนะคะหมูอ้วนตุตะนะคะตุตะเป็นคำวิเศษเฉพาะที่ขยายคำว่าอ้วนได้เท่านั้นนะคะ ต่อไป คำวิเศษชนิดที่สามก็คือคำวิเศษบอกเวลา หมายถึงคำวิเศษที่ใช้บอกเวลาในการ กระทำกริยานั้นๆ ก็จะมีคำว่าเช้า สาย บ่าย ดึก เมื่อวาน พรุ่งนี้ วันนี้ มะรืน อยู่ในประโยคนั้นนะคะอ่ะตัวอย่างเช่น เขามาสายนะคะ สายเป็นคำวิเศษบอกเวลา ที่ขยายกริยาคำว่ามานะคะ เมื่อวานพี่ไปตลาด คำว่าเมื่อวานนะคะ เป็นคำวิเศษบอกเวลาที่ขยายกริยาคำว่าไป นะคะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างที่สี่นะคะ ก็คือคำวิเศษแสดงคำถาม หมายถึงคำวิเศษที่ใช้ในการถามนะคะ มักจะมีคำว่าจึง คำว่าถึงตามหลังคำวิเศษนะคะ เช่น ทำไมเหตุใด เพราะเหตุใด เพราะอะไร ตัวอย่างเช่น ทำไมน้ำจึงท่วม ทำไมเป็นคำวิเศษแสดงคำถามที่ขยายกริยาคำว่าท่วมนะคะ เหตุใดเขาถึงมานะคะ เหตุใดเป็นคำวิเศษแสดงคำถามที่ขยายกริยาคำว่ามานะคะ อ่ะต่อไปนะคะ เป็นการบ้านนะคะ นักเรียนให้นักเรียนนะคะ ระบุชนิดของคำวิเศษที่คุณครูขีดเส้นใต้มาให้นะคะ ข้อหนึ่งเขาชนะการแข่งขันคัดลายมือแน่นอน เป็นคำวิเศษชนิดอะไรนะคะคำว่าแน่นอน ข้อที่สองคุณแม่ออกไปตลาดเมื่อตะกี้นะคะคำว่าเมื่อตะกี้เนี้ยเป็นคำวิเศษ อะไร ข้อที่สาม พ่อนั่งทับขนมแบนแต๊แต่นะคะคำว่าแต๊แต่ เป็นคำวิเศษอะไร ข้อที่สี่ เพราะอะไรเธอถึงไม่ทำการบ้าน คำว่าเพราะอะไรเป็นคำวิเศษชนิดใดนะคะ เมื่อพี่ๆอ่านแล้วก็ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะให้พี่ๆส่งการบ้านหรือส่งงานมาในช่องทาง ไลน์ หรือเฟซของเราที่เราตั้งกลุ่มกันไว้นะคะ พี่ๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ วันนี้มีแค่สี่ข้อเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องคำวิเศษคุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ